น้ำมันขึ้นมาเยอะเลยนะ เยอะจัง มันขึ้นมาเยอะจัง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกใช่ไหมคุณยาย
ก็ก็ก็นั่นน่ะสิ
แต่ว่าไอ้ที่ลึกๆตรงนั้นก็คือลึกกว่านี้แล้ว คุณยายพายเรือออกมาเหรอ
พายเรือมาลูก
อ๋อโอเค นี่น้ำมันยังไหลเข้ามาอยู่นั่นเนี่ย
ก็ไหลอะสิ โอ้โหจะเอาเรือมา
ขากลับไม่ไหวนะ จ้ะ นี่คือทางเข้า ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเยอะจาก ช่วงของต้นเดือนที่เราเคยมาสำรวจมาก แต่ดูจากรอยน้ำเดิมเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้อีก นี่น้ำไหลเข้ามานี่นี่นี่ นี่ตรงนี้โอ้โหไหลแรงเลยนะ จุดนี้คือ จุดนี้คือตำบล บางชะนีในพื้นที่ของอำเภอ บางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เขาจะปล่อยน้ำอีกนะ
ใช่ใช่เขาจะปล่อยอีกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาบอกอาจจะเป็นสองพันสองถึงสองพันสามนี่แหละ
แต่เราก็ติดตามข่าวทุกวัน
แต่ก็ติดตามดูข่าว
อ๋อ อยู่กับน้ำมาเกินหนึ่งเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกปีมันไม่เป็นแบบนี้เนาะ
มันจะท่วมไปต้นต้นตุลา
ครับ แต่ปี
แต่อันนี้มาก่อน
ก็แสดงว่า
ก็คือต้องลำบากก่อนแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สอง
รอบที่สอง
รอบแรกรอบแรกนี่มาคือ หัวเข่าหัวเข่าแล้วก็ลงแห้งไป
ครับ
แห้งไปเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ขึ้นต่อเนี่ยขึ้นต่อแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะยุบเมื่อไหร่
ขึ้นต่อ และหลังจากนี้ก็จะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แล้วนี่เราทราบเรื่องพายุหรือยัง
ก็เขาบอกว่าจะมีหลายลูกอะนะ
อ่า ตอนนี้เห็นปลายเดือนมันมาอีกลูกหนึ่ง
ปลายเดือนอีกลูกหนึ่ง
ครับ ตอนนี้เราเข้ามา ตอนนั้นผมมาตรงนู้น ก็คือน้ำก็
อันนั้นน้ำไหล
ครับแรง
เดี๋ยวไปซอยกลางแล้วพี่ก็จะวนไปตรงนู้นเนาะ
ครับ ครับ นี่ครับ ก็จะเป็น อ๋อ เนี่ยครับ ก็จะเป็นบ้าน
นี่แหละ
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ลึกกันไหม
นี่
ตรงบ้านพี่เท่าระดับหน้าอกเลยเหรอ
ใช่เอาไปเป็นบ้านพี่แล้วก็วนออกเนาะ
จ้ะได้
มันมาเป็นหมู่บ้านนี่แหละบ้านติดติดกันเนี่ย
ครับ แต่ตรงนี้ลุยไม่ได้เนาะ
ลุยได้ถ้าเราสำหรับน้องก็คือว่า
อ๋อ ครับ
สูงสูงก็ลุยได้แต่เยอะ
เยอะใช่ไหม
จ้ะเยอะเยอะ
เดี๋ยวพี่ลองจ่อมให้ผมดูสิมันประมาณเท่าไหร่
เนี่ย
อ่ะ ขึ้น เอาขึ้นไปดู โอ้โห ก็ประมาณเกือบเอวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
อ่ะ อืม
โอ้โห เมตรกว่าแล้ว
อืม
เมตรกว่า แต่ดูจากรอยคราบเดี๋ยวมีโอกาสจะสูงขึ้นได้กว่านี้ อ๋อ นี่เป็นเนี่ยครับ อย่างเงี้ยนะครับ ครับ ก็คือตอนนี้ชาวบ้านก็ต้อง ประกอบอาชีพ คือ คือชีวิตไม่ปกติ
เหนื่อย
ครับ
<laughs> ออกไปหาของกิน
คือ
ออกไปรอรถกับข้าวพายเรือออกไปอีก
อ๋อครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะลำบากกว่านี้
ทำไมอ่ะมันจะเยอะขึ้นไงถ้าเยอะขึ้นบ้านพี่ก็นอนไม่ได้แล้วนะ
ครับ อ๋อ ครับ อันนี้ครับ
เพราะปีที่แล้วนี่ก็น้ำเซาะร่องเลยนะ
อ๋อ ครับ โอเค
แจกของ
อืม ครับ มารอบนั้นมาสำรวจ มามามาดูมาสถานดูสถานการณ์แต่รอบเนี้ยคือ
นี่ไง บ้านพี่มีคนแก่
อ๋อมีคนแก่
พี่อยู่กับแม่
อ๋อนี่
นี่บ้านพี่
พอออกไปนี่ก็คือแม่น้ำแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะพาวนไงพาวนแล้วไปซอยนู้น
ครับ โอเค
อันเนี้ยมาหมู่บ้านสุด
ครับ
อ่า
นี่บ้านคือบ้านพี่ใช่ไหมอ๋อ
จ้าจ้าอยู่กับเด็กกับคนแก่
โอ้โหรอย
แฟนพี่ไปทำงาน
รอยคราบเดิมสูงมาก
คาบเดิมมาซ้อร่องเลยนะ
ครับ
ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
นี่คือแม่น้ำใหญ่นะเนี่ยออกไป
น่ากลัว น่ากลัวไม่ออก
น่ากลัว
ไม่ออก น่ากลัว
นู่นน่ะโดดน้ำตายไหลไปหน้าวัดเชิง
วัดเชิงเลยนะครับ สวัสดีครับ
ดูเด็กๆด้วยนะ ดูเด็กด้วยนะเดี๋ยวพาพี่เขาไปหาผู้ใหญ่ก่อนเอามาของมาแจก
ลำบากมาเป็นเดือนแล้ว ลำบากมาเป็นเดือนแล้วเนาะ อืม น่ากลัว
จ้า เออ นี่นะนี่สุด
สวัสดีครับคุณยาย คุณลุง ลำบากมานะ
ไหม
<laughs> ขอขอดูบ้านนี้มีผู้สูงอายุขออนุญาตดูหน่อยครับ
จ้านั่นไงแม่แม่
แม่
พื้นนั่นเลย
ครับ
หนักสุดๆปีที่แล้วอะนะ
ครับ แล้วเวลาน้ำท่วมแต่ละปีนี่คือ
คนไม่อยู่
แต่อยู่บ้านได้ไหมตอนนั้นพี่อะที่พี่อยู่ได้อยู่ได้ไหม
ก็คือก็อยู่กันก็รอลุ้นกันว่าจะนอนได้ไม่ได้
อืม แต่มันก็จะเป็นวัฏจักรแบบเนี้ยทุกๆปีทุกปี
ใช่ ถ้าปีไหนไม่ท่วมก็ก็ยังชั่วหน่อย
คือมันท่วมทุกปีแต่ว่าท่วมมากท่วมน้อยแต่หลังๆเนี่ย มันท่วมเยอะทุกปี ถูกไหม
จ้า
เพราะว่าผมทำมาทำข่าวทุกปีไง
นักข่าวจ้า
ครับ คุณยายอายุเก้าสิบแล้ว แข็งแรงดีนะครับ น้ำเชี่ยวนะตรงนี้
เที่ยวนะน้ำเที่ยว
เนี่ยเรือเรือวิ่งแรง
บ๊ายบายเร็ว
ดูดูเด็กด้วยนะเดี๋ยวพาเขาไปหา
บ๊ายบายลูก
bye bye ก่อนนะ
ผู้ใหญ่ก่อน
bye bye ก่อนดิ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
bye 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 สวยก่อน
นี่เราก็เข้าทางนี้มันจะน้ำ
เนี่ย
ตอนนี้เราก็เตรียมทรายมาเพื่อจะไว้กั้นน้ำเพราะ เมื่อปีที่แล้วมันท่วมตรงนี้ก็ประมาณกระเอวครับ
โอ้โห
ครับแล้วก็ ทางในนู้นก็คือ
มิดหัว
เกือบถึงพื้นบ้านอะไรเงี้ย
อืมอืมแต่ความเดือดร้อนของลูกบ้านคือเดือดร้อนก่อนกำหนดระยะเวลาที่มันจะเป็นไปตามฤดูน้ำ
ใช่ครับผมเพราะน้ำมาเร็วครับปีนี้
อืมส่วนใหญ่ลูกบ้านประกอบอาชีพอะไรกันบ้างครับ
อ่าอันนี้ก็รับจ้างทั่วไปแล้วก็โรงงานอะไรนี่ครับ
อืม
คือเป็นลูกจ้างกันทั้งหมู่ครับ
แต่พอถึงช่วงฤดูน้ำที่ไรก็คือกระทบเรื่องของรายได้
การสัญจรและก็อาหารการกินครับ
การกินครับ ตอนนี้คือเตรียมป้องกันกันไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ อย่างเราอยู่กับแม่น้ำก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับแต่ว่าน้ำมาไวก็เลย อย่างการยาเรือนี้อาจจะไม่ทันอะไรเงี้ย
อืม
เพราะปกติจะมากันยาอะไรเงี้ยปีนี้มาเร็วครับมาสิงหา
ครับ ปีนี้น้ำมันเปลี่ยนทิศทางไหมหรือว่ามัน
น้ำเปลี่ยนทิศทางไหมน้ำน่ะ จริงๆก็มันมาทางนี้นะครับแต่ว่ามันมีเขื่อนมีอะไรเงี้ยบางทีเขื่อนไม่ระบายทางเราก็ขึ้นเร็วเลยครับ
อ๋อก็คือทำให้ทางนี้เดือดร้อน
ครับผม
พอเราเจอน้ำท่วมทุกปีทุกปี แล้วมันก็มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเงี้ยครับ คือแบบบางเราเราชาวบ้านบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าคือระบายแบบไหน แต่ว่าเขาทางการเขาก็บอกว่าโอเคจะค่อยๆระบายหรือระบายให้กระทบประชาชนน้อยที่สุด
ครับผม ใช่ใช่ครับใช่ อ่าแต่ประชาชนเราไม่รู้
แต่พอจริงๆแล้วเราก็ยังเดือดร้อนอยู่ดี
เราเดือดร้อนครับเดือดร้อนอย่างที่ลงไปเมื่อกี้อ่ะโอ้โหน้ำระดับคออะไรเงี้ย
อืม อืม
การสัญจรก็ลำบากมากครับ
อืม อยากให้มีข้อชัดเจนหรือว่ามีความโปร่งใสยังไงในการเรื่องของการจัดการน้ำบ้าง
มาดูมาดูสถานที่
ก็อันนี้มันเป็นหน้าที่ของชลประทานครับ
อันนี้เด็กเหรอครับเนี่ย
ครับ
เขาก็
คุณลุงล้างหม้ออยู่
มีก็มีชลประทานแบบแจ้งเราแต่ว่าทำไมเรายังท่วมอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แจ้งคือไม่ได้เหมือนยังไม่ค่อยได้แจ้งแก้อะไรแจ้งแต่ปล่อยมาเท่านี้เท่านี้ให้
โอเค แต่แถวนี้แถวนี้ประกอบอาชีพอะไรกันครับ
อืม
เราเตรียม
รับจ้าง
รับมืออะไรเงี้ย
อืม
ทำโรง
แต่เรา
ไม่ได้แจ้งว่าเออจะผันน้ำให้ลงให้เราไม่เดือดร้อนอะไรเงี้ย
อืม เขาเอาน้ำเข้าทุ่งบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้หล่อน้ำในทุ่งก็ยังไม่ค่อยมีเลยครับ
อืม
แต่ทุ่งนี้จริงๆอ่ะกำหนดที่ว่าเคย มันมีสัญญากันกับกับชาวนาว่าสิบห้ากันยาจะต้องปล่อยน้ำเข้าทุ่ง
อ๋อ แต่ตอนนี้ก็ยัง
วันนี้ยี่สิบสามแล้วใช่ไหมครับวันนี้ยี่สิบสามแล้ว
ครับ อืม
น้ำในทุ่งยังไม่มีเลย
ครับ